หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าเป็นหน้าฝนเต็มโต ตั้งแต่มื้อที่เพิ่นประกาศจนฮอดมื้อนี้ ฝนยังบ่เซาตกจักเทื่อ ตกโพดตกพอตกเบิดมื้อเบิดเว็น แต่ว่าตกปรอยๆเดะ บ่ตกแรงจักเทื่อ ตกพอรำคาญ สมกับเป็นหน้าฝนอีหลีจ้า สิโตนผู้เพิ่นเฮ็ดงานกลางแจ้ง ฝนตกก็ออกไปเฮ็ดบ่ได้ แม่นแท้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นไปขายของ ฝนตกลูกค้าก็บ่ค่อยอยากเดินอยากย่าง ถนนก็จื้นก็แฉะ เดินทางก็บ่สะดวกจ้า หลังจากฝนตกมาหลายมื้อ เสบียงอาหารก็ร่อยหรอ บ่ว่าแต่อาหารคน อาหารเป็ด อาหารไก่ อาหารหมาก็เบิดคือกันจ้า มื้อนี้ก็เลยพาเด็กน้อยมาสีข้าว สีทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียว ข้าวเม็ดงามๆก็เอาไว้ให้คนกับหมากิน ข้าวปลายก็เอาไว้ให้ไก่ ฮำก็เอาไปให้ปลากับเป็ดจ้า อยากบอกว่าการเฮ็ดนาข้าวนี่มันมีประโยชน์คัก ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลย แต่กี้ตากับยายก็โดนโดนพากันสีเทื่อหนึ่ง สีแต่ละเทื่อเทื่อละสิบสอบพู้น บัดนี้เพิ่นมีโรงสีแล้ว อยากสียามใดก็ได้ตั่ว โรงสีเจ้าของแหม ข้าวที่สีออกมาก็สิเม็ดประมาณนี้จ้า อยากให้ขัดสีน้อยสีหลายก็ปรับได้ สะดวกสบายสไตล์คนโคกบาใหญ่จ้า